เอกลักษณ์แนวสวนของสวนลีลาส่วนใหญ่จะเป็นสวนสไตล์ยุโรปนะคะ ไม่เป็นทางการมาก แต่ก็มีความหรูหราโดดเด่น ด้วยองค์ประกอบของการตกแต่ง ไม่ว่าจะเป็นทางเดิน น้ำพุ ศาลา หรือม้านั่ง พันไม้ของสวนยุโรปจะเน้นไม้ใบเรียวๆ เล็ก แล้วก็มีฟอร์มต้นไม้ที่สวยงามค่ะ รูปทรงเหมือนพันไม้เมืองหนาว แต่ปลูกได้ในเขตร้อนชื้นอย่างบ้านเรานะคะ อย่างเช่นต้นเสม็ดแดง ซิลเวอร์โอ๊ก สนดินสอ และที่สำคัญต้องมีไม้ดอกด้วยนะคะ อย่างเช่นกุหลาบ เดซี่ มาการเร็ต พยับหมอก เพื่อเพิ่มบรรยากาศหวานๆ ให้สวนของเราสวยยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ การดูแลพันไม้ในสวนสไตล์ยุโรปให้สวยนานๆ ก็จะต้องหมั่นดูแลอย่างสม่ำเสมอนะคะ ซึ่งสวนลีลามีวิธีดูแลหลักๆ เพียง สาม อย่างเท่านั้นเองค่ะ อย่างแรกนะคะก็คือเรื่องของการรดน้ำ จำเป็นมากๆค่ะ ต้นไม้ในสวนเราจะต้องรดน้ำทุกวันนะคะ ต่อมาก็คือเรื่องของการตัดแต่ง หลังจากที่จัดสวนเสร็จไปสักระยะค่ะ ต้นไม้ของเราจะเริ่มเติบโต เราจะต้องตัดแต่งให้ต้นไม้มีฟอร์มที่สวยงามอยู่เสมอนะคะ และที่สำคัญก็จะต้องตัดกิ่งแห้ง ใบแห้ง แล้วก็ดอกแห้งออกนะคะ เพื่อไม่ให้ต้นไม้แย่งธาตุอาหารกันค่ะ สิ่งสุดท้ายสำคัญมากๆเลยค่ะ คือการใส่ปุ๋ย ควรเลือกปุ๋ยควบคุมการปลดปล่อย เพื่อให้ต้นไม้เติบโตได้อย่างต่อเนื่องค่ะ เน้นโรยรอบโคนต้นไม้ทุกๆ สองถึงสาม เดือนนะคะ ปุ๋ย fertilife ปุ๋ยควบคุมการปลดปล่อย จะค่อยๆปล่อยสารอาหารผ่านสารเคลือบเทคโนโลยีจากญี่ปุ่น ทำให้ต้นไม้ได้รับธาตุอาหารอย่างสม่ำเสมอ ไม่เป็นอันตรายต่อระบบรากค่ะ และหากเผลอใส่ไปในปริมาณที่มากก็ไม่ต้องกังวลนะคะ ปุ๋ย fertilife ใช้ได้ทั้งไม้ใบ ไม้ดอก และก็ไม้ยืนต้นค่ะ แนะนำให้ใส่หลังตัดแต่งไม้ดอกนะคะ จะช่วยกระตุ้นให้ออกดอกได้เยอะขึ้น หากปุ๋ยเริ่มนิ่มแสดงว่าปลดปล่อยธาตุอาหารใกล้หมดแล้ว ให้เริ่มใส่ปุ๋ยใหม่ได้เลยค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นเคล็ดลับง่ายๆในการดูแลสวนของสวนลีลาค่ะ ลองทำตามได้นะคะ